สำหรับรุ่น Pro Runabout หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็สามารถเก็บแชมป์ได้ในสนามแรกนะครับ ก็เก็บคะแนนไปเพื่อป้องกันแชมป์ให้กับคนไทย เพราะว่ารุ่น Pro Runabout หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่ปีที่แล้วแชมป์เป็นของคนไทยนะครับ World Series เป็นของพี่พี่บอยสุภทัศน์ภูตระกูลนะครับ แล้วปีนี้พี่บอยก็ไม่ได้มาแข่งงั้นเราเป็นตัวแทนคนไทยก็อยากจะป้องกันแชมป์รุ่นนี้ให้อยู่ในประเทศไทยไว้ครับ สำหรับข้อผิดพลาดที่เราเห็นนะครับก็คือเรือครับสนามหน้าเราจะนำเรือมาจากประเทศไทยเองนะครับแล้วก็เอาช่างไทยมาทำเองครับก็ว่าสนามนี้เราใช้ช่างจากประเทศฮังการีแล้วคิดว่าอาจจะสื่อสารกันผิดพลาดบ้างหรือว่าอะไรบ้างก็ทำให้เรือมันไม่ไม่พร้อมเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะนำเรือมาเอง สำหรับสนามทะเลสาบที่วิชีนะครับฝรั่งเศสผมก็คิดว่าไม่ท้าทายเท่ากับสนามที่ Poland Mechelinki ครับเพราะว่ามันคลื่นน้อยกว่าแน่นอนครับแต่ว่าอาจจะท้าทายในเรื่องของพละกำลังของเครื่องยนต์ครับถ้าน้ำเรียบเนี่ยก็มีผลต่อเครื่องยนต์มากเพราะว่ามันจะสามารถเช็คกันเลยว่าใครแรงกว่ากันอะไรอะไรประมาณนี้ครับ คนไทยทุกคนแล้วก็ครอบครัว ที่คอย support แล้วก็ติดตามเชียร์อยู่นะครับสนามต่อไปจะทำให้เต็มที่กว่านี้ครับ จะป้องกันแชมป์ให้ได้ ก็ ไม่ไม่ ไม่รู้สึกยังไงครับก็ปกติครับ World Number One of Waterjet Championship แล้วเจอกันที่วิชีฝรั่งเศสครับ